วันนี้ลืมทุกสิ่งอย่างเลย วันนี้มีคิวนัดบ่าย 3เป็นคุณแม่ number two
ไม่เอา
สั่งถูกหรือเปล่าเมื่อกี้อะ
ถูกแล้วผัดเผ็ดปลาดุกไข่
ผัดพริกแกงไม่ใช่ผัดเผ็ดไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรน่าจะเหมือนกันนั่นแหละ
อ่ะ
ที่จริงอะมันจะต่างกันตรงที่ใส่กระชายแล้วก็ไม่ใส่กระชายหรืออะไร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้
นี่เป็น ผัดพริกแกงปลาดุกไข่เยี่ยวม้าแต่เราอะเวลาเราทำกินเองอะ เราจะทอดไข่เยี่ยวม้าแยกก่อนเราทอดให้มันกรอบเนี่ยพอมันกรอบแล้วเราถึงจะใส่ไก่อีกทีนึงเพราะเวลามันกรอบมันจะอร่อยกว่าแต่เนี่ยเขาน่าจะทำสดมันแล้วแต่คนชอบเหมือนน้องเราก็ชอบทานแบบนี้
อืม ไม่เคยกิน
อยู่โลตัสถลางนู่นไงทรู ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าทรูกันก่อนดีกว่ากะว่าวันนี้จะมาเปลี่ยน ซิมจากรายเดือนเป็นเติมเงินไม่รู้เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างถ้าเกิดเสียก็จ่ายบัตรถามเลยต้องถามก่อนจ่ายบัตรได้ไหมเพราะตอนนี้เงินสดน่าจะไม่พอ สถานะทางการเงินย่ำแย่มากบวกกับอีกไม่กี่วันอีก1 สัปดาห์มั้งก็จะ ไม่มีเงินเข้าอีกต่อไป อยู่กันร้านทรูนะคะไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองไปถามเขาดูเนาะเกลียดความหลังมือดำมากเลยอะแต่ก็แบบนะได้คิวแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ No no video นะคะเขาบอกแล้วนะห้ามถ่ายรูปเด้อถ่ายตัวเองไปก่อนแล้วกันนะคะละ19 บาทเท่านั้นนะ ค่ะ
รอบที่แล้วกี่บาทนะคะ
รอบที่แล้ว24อ่ะไม่เข้าใจทำไมแพงหรือเขาแบบ เขาคิดรวมหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งให้เรานะเนี่ย คนละครึ่งอีกแล้วเราไม่สนับสนุนใครแต่เราก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมโอ้เราน่ารักไหมเนี่ย
หัวเราะเสียงดัง
ขอบคุณซานาที่พามานะ
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เข้าอะไรอ่ะไม่เข้าใช่ไหม
พรุ่งนี้หยุดค่ะ
โอ้ยอิจฉาพรุ่งนี้ เช้าดึกเห็นที่จอดรถไหมปัตตานีกับภูเก็ตไม่รู้ว่าเขาจอดได้หรือเปล่า จอดตรงนี้แหละ ปัตตานีไม่ค่อยซิ่งแล้วนะวันนี้
วันนี้เหรอวันนี้เบาๆไง
วันนี้เบาๆ
เอสซี่ให้
ทำไมเบาๆ
ขับรถช้าๆตาม
วันนี้เขาก็ต้องรอซานาเพราะซานาขับช้าชมนกชมวิวอยู่ เกือบโดนเฉี่ยวไปหลายรอบเหมือนกันสังเกตจากข้างหลังไม่ใช่ฉันนะ คนนี้ ซานานะไม่ทำอะไรเลยไม่สั่งอะไรเลย เวลาเขาถามเขาไม่อยู่เขาตอบด้วย จะบอกว่าวันนี้เราแต่งตัวสวยมากเลยแหละ ทุกคน ปูมาที่ซ่อน ทุกคนดูนะซานาเป็นคนย่าง หน้าตาน่ากินขนาดไหน ห้ามฉุดกระเด็นใส่กล้องฉันนะ เราทานเราถอดแมสได้ไหมซานา หรือจะต้องทานทั้งใส่แมสเลย โอ้ยทุกคนไฟลุกไฟลุกคน everybody everybody น้ำมันมันลงไปในนี้ why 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 นี่คือแน่ใจใช่ไหมว่าสุกแล้วไม่ใช่ไหม ยินดีต้อนรับสู่ my weekly vlog ถ้าเราไม่พออ่ะ จริงๆเขาบอกถ้ามา6คนอ่ะ มันจะต้องใช้3โต๊ะเขาบอกนะมันใช้3เตาเขาบอกใช้3เตาใช่ก็อาจจะต้องใช้3โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่พอเราก็ขอเขาได้ไง เพราะว่าในที่สุดอ่ะน้องก็มาแล้ว <laughs> เนี่ยนั่งอยู่กับซานาใช่ไหมแล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราอ่ะมาตั้งแต่4 โมงตรงแล้วเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวอ่ะเราจะมา6คนนะแล้วเรานั่งกันจนถึง5 โมงแล้วถึงบัดนี้นะเวลาประมาณ5 โมงเกือบ5 โมงครึ่งน้องเพิ่งมากันแล้วน้องก็มาเวลาเรียกกันด้วยนะเหมือนเขานัดกันเลยแล้วเราก็ไม่นัดใครเรามาถึงเราก็ทานของเราเลย ตอนนี้อยากจะบอกว่าเริ่มอิ่มแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว joining everyone รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยรู้สึกเหมือนแบบมาก่อนน้องเขาเนอะ สรุปตอนนี้เหลือแค่เอส ขอพักท้องแป๊บไม่ไหวแล้วเนี่ยผ่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอหลังจากนี้คือไม่ผูกแล้ว
หลังจากนี้ก็คือไม่ผูกแล้วนะจ๊ะปล่อยตามสบาย
จริงเหรอ
ก็ทำให้มันไปก่อนใช่ไหม ทอดเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะทอดเหรอ
ทอดคนนี้ได้ไหม
ได้ อะไร มึงรักกันมาก อันนี้เอาไปเลย
เอาไปเลยจะไปเอาไปเลย
ถ้าเราไปมึงรักน้อง
เราจะเปิดครกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีข้างหลังนะคะ มีแบทที่เป็นผู้ประเดิมเปิดครกนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครจะเป็นคนตำ
ยัง ไม่รู้เลยค่ะ
น่าจะเป็นนี่หมูนี่ที่หมูจะเป็นคนตำส้มตำ
แบบ
มีสีไหมมีสีไหม
ดิ้นดีดิ้นดี
ก่อนมีเสียง
ป้า what is this?
Salt. Sugar.
ชิม ไม่เวลาทำข้าวเราก็ใส่พริกกับ
อันเดียวพอนะไม่ชอบ ไม่ชอบกระเทียม เอา แล้วก็พริกใช่ไหม
พริก
พริกสองไหมสองไหม
สองน้อยไปหรือเปล่า ส้มตำครกเดียวตำสี่คนไปเลย
คุณคุกยังไง
คุณครกเร็วคุณครก
ไอ้
มันไม่เจ็บหรอกมีคนละครึ่งเห็นแล้ว ไม่เป็นวิดีโอ โชคดีนะ PSC โชคดีเหมือนกันตามพี่ไปไวๆ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
วิดีโอ วิดีโอมันไม่ใช่บูมแมลงด้วยนะ
คนละครึ่งค่ะไม่
คนละครึ่งน้องเอาน้องหันไปน้อง โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเมื่อกี้นะจ่ายคนละครึ่งใช่ไหมแล้วเขาวันน้ำก็ให้สแกนตรงนั้นเลยฟิลเตอร์สีสวยมาก ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไม่เห็นหน้าฟ้าฟ้าบางอยู่ตรงนั้น ถ่ายแล้วมันเป็น hand free ตอนนี้อยู่ที่ประกันสังคมพูดดังก็ไม่ได้มาแจ้งลาออก ซึ่งออกวันที่ 13 แจ้งไว้ก่อนได้ไหมวะ ได้แหละ
ช่องบริการ2ค่ะ เชิญหมายเลข
อุ้ยเราก็หยุดแล้วมาถึงคิวเรา ถ้ากับหัวโจก
อย่า
อย่าจะรับเยอะนะ
อย่าเยอะใช่ไหม
มี150
เออคนละครึ่งใช่ไหมเอาไป เอา2 ชิ้นพอนะธนาเนาะ ไปเอาปลา
สองชิ้นหนึ่งเอง
อะไรอะ
เอาชิ้นหนึ่ง น้องเอาปีกน้องเอาปีก
ไม่กินพูดอยู่ด้วยแบบไม่กินไม่กินวันนี้น้องเอาปีก
ไม่อะ
แล้วก็ข้าวเหนียวต่อ เอายิงค่ะยิงค่ะไม่ต้องถ่ายก่อนยิง แม่ค้าต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ
ก็มาด่าแม่ค้า
ไม่ด่า
มันสุก
เหมือนกัน
แต่งหน้ามาเต็ม
แดงเร็วจะไม่ได้แคปเป็นรูป อะไรอร่อยที่สุด
ถ้าถาม หาของเด็ดจังหวัดภูเก็ตก็ต้องหนู
ไอรีน
ค่ะไอรีนค่ะ
มีอะไรจะคอมเมนต์เกี่ยวกับคนเมื่อกี้และคอมเมนต์เมื่อกี้ไหม โอเคจบถือว่าเรารู้แต่เราชอบกินน้ำแกงอันนี้มากกว่าน้ำแกงดำ
น้ำแกง
น้ำซุป อ้าวเขาไม่ได้ทำน้ำแกงเหรอ ไม่ฝั่งนู้นนั้นเรื่อยๆฝั่งนี้ดุเดือด สวยกล้องเบี้ยวเลยเหรอ สวยกล้องเบี้ยวเดี๋ยวจะบอกว่าใช้มาหลายอันแล้วแล้วก็ใช้ท้ายมัน ใช่ไหมคือไม่ใช่ชอบคือชอบผิดอะประจำเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราใช้แบบสองข้าง น้ำซุปอันนี้ไม่ใช่น้ำส้มอันนี้น้ำซุป อุ้ยตายแล้วหล่นใส่ฝากล้อง เปียกเลย ต้องคือพนักงานขูดกัน พนักงานขูดเหมือนก้าวมีแอบชาแวบมานิดนึงแล้วก็เขิน เอาไอติมกะทิค่ะ
ไม่มีค่ะ
ใจร้ายตลอดเลยชอบแบบชอบข่มขู่ชอบใช้เสียง
มีไหมอ่ะเราเที่ยวด้วยกัน
ทุกคน thank you นะที่พามาเลี้ยงส่ง โอ้ยพอหน่อยแล้วสักสุดท้ายแล้ว
ขอให้พี่เอโชคดี มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง เย้
เอามาให้กิ๊กเลี้ยงใช่ไหม
ได้ รักจากพ่อซานตาคลอสนานๆ เย้
โอ้ยเขียนคำพ่อเซนตาคลอสนานๆ ขอบคุณที่มานะส้ม
ขอให้พี่เอส happy happy ที่สวีเดนแล้วก็ เดี๋ยวจะตามดูใน
คิด
IG
YouTube ด้วย YouTube
ขอให้พี่เอสโชคดีนะคะ ถ้าหากว่ามีคนหล่อๆที่สวีเดน ติดต่อให้วาดด้วยว่าอยากไปเที่ยว
เอาแก้ว
อวยพรหน่อย ขอให้พี่เอส พูดไม่เก่งอ่ะ
พูดไม่เก่งก็ต้องพูดแล้วแหละ
ต้องอวยพรนะคะ ขอให้พี่เอสมีความสุขขอให้พี่เอส ค่อยพิมพ์ไปได้ไหม
พี่บอกแล้วว่าอย่าสคริปต์มา บอกตั้งแต่วันนั้นแล้ว กับก้าวเนี่ยนะหลายรอบมากเลยนั่งด้วยกันเราต้องมาถ่ายเราพูดไม่ถูกเราพูดไม่ถูก วันนี้วันสุดท้ายที่ยิมแหละ ยอมเสียเงินด้วยนะจ่ายเป็น one day pass เพื่อมาเข้ายิมอย่างน้อยก็บินตอนเย็นก็ได้มาแวะยิมตอนนี้ squat เสร็จแล้ว ก็ 95 กิโลวันนี้แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะ deadlift ต่อ first working set is gonna be 82.5 แล้วก็จะเป็น 95 3 ครั้งแล้วก็ต่อด้วย 105 คนเต็มยิมเลยก็เลย ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละคิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าคนเยอะเลยไม่ไหวจะเบลอหน้าคนเนาะ วันสุดท้ายยิมเสร็จแล้ว คืนนี้เดี๋ยวมีบิน bye ยิม ชอบยิมนี้นะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาตอน กลับมาไทยแล้วกัน ตอนนี้ก็ bye ยิมวันนี้ก็จะเห็นความสดใสของ vlog ได้ง่ายดายเลยเพราะว่าวันนี้ภูเก็ตแดดดีมากเลยแต่พรุ่งนี้ก็จะไปเจอกันที่สวีเดนซึ่งมันก็จะมีความแบบขมุกขมัว หิมะ น่าเบื่อ Bye gym Bye gym ชอบนะ เงียบดีว่างๆจะมาคุยเรื่องยิมที่นี่ให้ดู ต่อไปก็คงจะไปยิมที่สวีเดน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ common มากที่สวีเดนถูกไหม คนก็น่าจะเยอะ ที่นี่ก็คือ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เยอะแบบ ตลอดเวลา Oh, miss your gym <laughs> miss you already.